ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ Depending on Me BK ครั้งแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะพี่ก็เรียกว่าจะมาทำโปรเจกต์เดิมของพี่ตั้งแต่เรียน <laughs> ถึงตอนนี้เรียนจบแล้วก็คือยังไม่เสร็จนะคะก็คือคุยกับพี่จุฬานะครับวันนี้พี่ได้เรียกว่าเชิญเพื่อนพี่อีกคนนึงนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังนะครับในส่วนของคณะที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะครับเดี๋ยวไปพบกับพี่ของเรากันเลยครับผมพี่เบนเซ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เบนเซ่แนะนำตัวนิดนึงครับ
พี่ก็ชื่อว่าพี่เบนเซ่นะคะ ชื่อว่าจินตรัตน์จิตใจงามนะคะ ก็จบการศึกษาจากคณะสหเวชศาสตร์นะคะ ภาควิชากายภาพบำบัดก็เป็นบัณฑิตนะคะ BU รุ่น100นะคะ
ใช่ <laughs> ก็คือเราเป็นปีเดียวกันนะครับจริงๆขอเล่านิดนึงว่าจริงๆที่เรารู้จักกันแนะนำเลยละกันกิจกรรมก็คือกิจกรรมบ้านรับน้องรวมเนาะก็เลยรู้จักพี่เบนเซ่นะครับก็เลยได้เพื่อนต่างคณะมาเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่เบนเซ่นะครับมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็การเรียนรวมถึงจริงๆก็คือการทำงานด้วยเนาะเพราะเราก็เพิ่งทำงานไปเนาะเกี่ยวกับคณะสหเวชศาสตร์นะครับให้น้องได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ โดยคำถามแรกนะครับก็คือคำถามทั่วไปเลยที่พี่จะถามทุกคนก็คือพี่เบนเซ่ครับทำไมพี่เบนเซ่ถึงเลือกมาเรียนคณะนี้แล้วก็สาขานี้ด้วย
อืม อันดับแรกเลยเนี่ยคือตั้งแต่แบบพี่ จำความได้นะพี่ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาในเกี่ยวข้องกับ วิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรประมาณเนี้ยคือชอบวิทยาศาสตร์มากแล้วก็เป็นอะไรรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรักษา อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะสนใจพิเศษรู้สึกอินเนี่ยเวลาเหมือนเรา เล่น role play เล่นบทบาทสมมติเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็อยากจะเล่นเป็นแบบเกี่ยวข้องเป็นคุณหมอเป็นบทจำลองบทบาทในแบบโรงพยาบาลที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าอินกับเรื่องนี้แล้วพอเราโตมากขึ้นพี่รู้สึกว่าพอยิ่งศึกษามากขึ้นอะไรมากขึ้นพี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์สุขภาพค่อนข้างมากนะคะแล้วก็จากที่ทำมาศึกษามาแล้วก็ทบทวนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าที่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ สนใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับการ ร่างกายการเคลื่อนไหวแล้วก็ ยิ่งมาได้รู้จักเนี่ยกายภาพบำบัดก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเลือกเรียนต่อมากๆเลย
อืม
จึงได้เข้ามาเรียน
แนะนำคณะเลยเนาะคือคณะเนี่ยมีกี่สาขามีอะไรบ้างเพราะว่าถ้าถามเรานะคำว่าสหเวชศาสตร์เนี่ยเราไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไรอะไรแบบเนี้ยคุณเบนเซ่
อืมใช่ใช่ค่ะคำว่าสหเวชศาสตร์เนี่ยสหแปลว่าหลากหลายนะคะแล้วก็เวชศาสตร์นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับพวกการรักษา
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ ของสำหรับที่จุฬาเนี่ยสหเวชศาสตร์เนี่ยจะประกอบกันด้วยสี่
สี่สาขา
ภาควิชา
อ่า
ก็ สามเอ่อสี่สามสี่อย่างเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมดเลยซึ่งก็จะเป็นเทคนิคการแพทย์นะคะแล้วก็
ครับ
โภชนาการแล้วก็การกำหนดอาหารแล้วก็รังสีเทคนิคแล้วก็กายภาพบำบัดค่ะ
อืมสี่สาขานี้เนาะเอ้ยแต่เหมือนที่คณะนี้มหาวิทยาลัยอื่นเขาจะเรียกว่าเทคนิคการแพทย์ก็มีบ้างใช่ไหมคุณเบนเซ่มีใช่ปะ
ก็
เนาะเนาะเออ
แล้วแต่ นะคะจริงๆแล้วแต่มหาลัยบางมหาวิทยาลัยเขาจะแยกเป็นชื่อเป็นคณะเลยเช่นคณะเทคนิคการแพทย์คณะ
เออ
กายภาพบำบัดแต่ของจุฬาเราเนี่ย
อ๋
เป็นอยู่ในคณะเดียวกันและแบ่งภาควิชา
อ๋อโอเคก็คือมหาลัยอื่นก็คืออาจจะแบ่งเป็นคณะส่วนตัวไปเลยเนาะแต่จุฬาคือรวมเป็นสหเวชศาสตร์เนาะก็คือเป็นสหนั่นเองอ๋อโอเคโอเค
บางที่ก็มีการรวมอยู่เหมือนกันของอย่างเช่นแบบว่า มหาลัยอื่นอาจจะมีเป็นสหเวชศาสตร์ก็อาจจะมีเทคนิคการแพทย์กายภาพบางทีก็มีวิทยาศาสตร์การกีฬารวมกันเลยมันแล้วแต่การจัดสรรของมหาวิทยาลัย
อ๋อแล้วแต่มหาวิทยาลัยเนาะ <laughs> โอเค อ่ะแล้วทีนี้พี่เบนเซ่ครับหรือคณะนี้เนี่ยจริงๆเป้าหมายของการเรียนหรือว่าปลายทางของการเรียนนี่คือเขาจะเรียนไปทำเพื่ออะไรกันหมายถึงว่าเป้าหมายของการเรียนคณะนี้
เป้าหมายของการเรียนคณะนี้นะคะคือในบร่รดาทั้งสี่สาขาวิชาเนี่ยคือเป็นสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมดเลยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดปลายทางของการศึกษาแล้วเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้หลากหลายแต่ว่าหลักๆที่เราจะคิดถึงกันระดับแรกก็คือเกี่ยวข้องกับการรักษาก็ได้นะคะนะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการ
ใช อืม อืม
ถ้าเกิดเราศึกษาลึกๆอีกอาจจะไปเป็นการเขาเรียกว่าวิจัยก็ได้นะวิจัยการต่อยอดในเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพคือมนุษย์เป็นอะไรที่แบบว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้วมันศึกษาได้ไม่สิ้นสุดนะคะก็หลักๆอาจจะมีเป็นในโรงพยาบาลอย่างที่เราเห็นกันอาจจะเป็นการศึกษาต่อยอดก็ได้
อืม โอเคทีนี้พี่เบนเซ่ครับด้วยความที่แบบว่าคณะนี้เราบอกเลยว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักคือแล้วพี่เบนเซ่เองเนี่ยเคยคืออยากเข้าคณะอื่นมาก่อนไหมเออคณะสายวิทยาสุขภาพอื่นๆมาก่อนไหมเออ
อ่า แน่นอนนะคะว่าตอนเด็กๆจริงๆพี่ก็สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพอยู่แล้วก็ศึกษาเยอะมากเลยนะว่าวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
ก็มีอะไรที่เราพอจะสนใจบ้างแต่ว่า จริงๆพี่ก็ค่อยๆแบบค่อยๆตัดช้อยทีละนิดทีละนิดอย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบเกี่ยวข้องกับ เลือดอะไรเงี้ย
เลือดอ๋อเลือด <laughs> คือไม่ได้ชอบเลือดใช่ไหม
ได้ก็ชอบเลือดแต่พี่ว่าพี่รู้สึกว่าก็ถามตัวเองว่าชอบอะไร พี่มั่นใจตอบตัวเองได้อย่างไรว่าพี่ว่าพี่ชอบการสื่อสารกับคน
อ่า
คือมั่นใจคือรักษาคนนะเป็น topic แรกชอบอะไรที่ เกี่ยวข้องรองมาอีกก็อาจจะชอบการคุยกับคนรักษาคนที่มันต้องปฏิสัมพันธ์กับคนเนี่ยกลายเข้ามาเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก
อืมก็คือเรามีหัวแบบเรามีหัวข้อใหญ่ๆของเราเนาะว่าเราอยากเกี่ยวกับการรักษาใช่ไหมแล้วค่อยมาเลือก field เล็กๆอีกรอบหนึ่งว่าจะไปเจาะตรงไหนดีใช่ไหม
ๆใช่ใช่ใช่มันคล้ายๆเหมือนแบบเราก็ก้อนอะไรใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆแบบแคบลงแคบลงแคบลงจนสุดท้ายเป็นอันนี้
อ่า เฮ้ยเราว่า คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ดีมาก <laughs> คือเรารู้สึกว่าน้องหลายๆคนน่ะคืออาจจะมีแค่ภาพใหญ่เหมือนที่เธอบอกเมื่อกี้แต่เขาอาจจะไม่ได้หาข้อมูลในภาพเล็กๆว่ามันยังมีอาชีพอะไรบ้างที่มา support ในการรักษาที่เราแบบเออเราอยากรักษาคนแต่มันอาจจะมีหลายๆส่วนเนาะได้เหมือนกันอุ้ยดีนะน้องๆไปหาข้อมูลเพิ่มนะว่าตัวเองอยากเป็นอะไรกันแน่ทีนี้พี่เบนเซ่ครับแล้วคณะนี้เนี่ย แล้วนิดนึงก็คือด้วยความที่มันเป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพเนาะแล้วจริงๆน้องมปลายคนส่วนใหญ่ก็น่าจะสนใจสายวิทย์คณิตเนาะที่มาสนใจสาขานี้เลยอยากถามว่าเขาต้องเก่งวิชาไหนเป็นพิเศษไหมฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกนี้คำนวณนี่ต้องใช้เยอะแค่ไหนครับสาขานี้
ในถ้าเกิดเอาเราจะพูดถึงในเรื่องของการเรียนก่อนแล้วก็พูดถึงในการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
นะหรือกับการทำงาน เกิดในการเรียนเนี่ยคือขึ้นชื่อว่ากายภาพบำบัดมันอยู่ในหลักสูตรของวิทยาศาสตร์บัณฑิตอยู่แล้ว
อืม
นะคะก็คือน้องอาจจะต้องแบบว่าในสาขาเรื่องวิชาที่น้องจะต้องเน้นเนี่ยจริงๆมันก็ทั้งทุกอย่างนั่นแหละแต่หลักๆมาก็คือวิทยาศาสตร์นะคะก็หลักๆจะเป็นชีวะนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ
อืมอืมอืม
ใช้ ในอนาคตด้วยเนี่ยคือชีวะกับฟิสิกส์เพราะว่ากายภาพบำบัดเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษคือ physical therapy ก็มีฟิสิกส์อยู่ในนั้นแล้วฟิสิกส์ หลักๆเลยแล้วก็อันอื่นอาจจะเป็นเสริมในเล็กๆน้อยๆรวมๆกันไปนะ ก็จะมาเป็นแบบนี้แล้วก็ในการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็อันเนี้ยมันจะอาจจะพื้นมันเป็นอันที่ต่อยอดจากวิทยาศาสตร์ก็คืออาจจะเป็นพวกกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาอะไรแบบนี้ก็เป็นอันที่อัปเกรดจากวิทยาศาสตร์ขึ้นอีกนิดนึงหรือลงลึกเป็นลงลึกของวิทยาศาสตร์มากกว่า
อ๋อถ้าสำหรับน้องมปลายนี่ก็คืออยากให้แบบว่าเรียกว่าเข้มข้นกับชีววิทยากับฟิสิกส์มาเนาะใช่ไหมเคมีได้ใช้เยอะไหมเคมีใช้เยอะไหม
จริงๆ ถ้าเกิดในการสอบเข้าพี่ว่าน้องต้องให้ความสำคัญทุกอย่าง
อ้าว <laughs> ทุกอย่างทุกอย่าง แล้วตอนระหว่างที่เรียนล่ะปีหนึ่งถึงปีสี่นี่คือได้เรียนแบบ ฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรงี้เยอะหมดเลยปะระหว่างที่เรียนปีหนึ่งถึงปีสี่
เรียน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 ตอนปีหนึ่งอ่ะก็คือเราจะเข้ามาเราจะเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานในของจุฬานะคะแต่ของที่อื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะเรียนแบบว่าวิทยาศาสตร์พื้นฐานของพี่ก็เหมือนจะมีฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็มีออร์แกนิกเคมีด้วยนะอะไรเงี้ย chem ก็มีเป็นหนึ่งในวิชานั้นเหมือนกันแล้วก็มีแคลคูลัสด้วย
อืม อ๋อ คณิตก็ต้อง
อันนี้อาจจะเป็น
<laughs> คณิตก็ต้องเรียนใช่ไหมโอเค
ใช่เป็นแคลคูลัส ใช่เป็นแคลคูลัสนี่เป็นเลขมากที่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้วล่ะที่แต่ถ้าเกิดเป็นเลข
<laughs> อ่า
ไม่มีแล้วล่ะก็เป็นส่วนใหญ่เป็นวิทยาศาสตร์ทางนั้นแล้วก็ มีคณิตศาสตร์นิดหน่อยเพราะในวิชาฟิสิกส์ใช้แคลคูลัสด้วยก็เลยต้องเรียน
อันนี้ต่อจากคำถามนี้เนาะว่าทีนี้อยากให้เล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงแม้แล้วแหละแล้วเรียกว่าอะไร4 ปีที่เราเรียนเนี่ยปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่อ่ะคือเรามีจุดเน้นของแต่ละปียังไงบ้างเนาะอันนี้ก็คือเล่าไปแล้วเนาะว่าแรกๆก็คือมีพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเนาะทีนี้อยากให้เจาะลึกนิดนึงว่าปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เป็นยังไงบ้างในการเรียนที่จุฬานะครับสาขานี้
อ๋อ ในการเรียนที่สำหรับการเรียนที่จุฬาเนี่ยปีแรกน้องจะต้อง เราจะได้เรียนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
แล้วก็อาจจะมีบางวิชา ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ก็คือ ฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็น้องจะได้เรียนแบบรวมกันอยู่ในปีหนึ่งเลยนะมันก็คือเหมือนเป็นการทบทวนความรู้ที่แบบว่าเราเรียนมาตอนมปลายนี่แหละเพราะว่ามันความจริงอันเนี้ยคือวิทยาศาสตร์มันเป็น base เป็น basic ของการที่จะต่อยอดในเรื่องของวิชาที่มันดีไปที่บอกคือกายภาพเอ้ยกายวิภาคศาสตร์สรีระอะไรเงี้ยจริงวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานเราจะต้องเรียนตรงนี้ก่อนแล้วก็อาจจะมีการเข้าวิชาภาคบางส่วนยกตัวอย่างเช่นแบบว่าบทบาทของนักกายภาพบำบัดอันนี้ก็ปีหนึ่งเหมือนกันแต่ปีหนึ่งเรียนผ่าอาจารย์ใหญ่เลยนะเรียนกายวิภาคศาสตร์เลย เราเรียนทั้งพื้นฐานของวิทยาศาสตร์แล้วก็เรียนพื้นฐานสำคัญที่จะเอาไปต่อยอด ในวิชาลึกๆภาคต่อของภาคต่อด้วย
ขอถามนิดนึงในสายวิทยาศาสตร์นี้เราเคยได้ยินมาที่จุฬาเนาะก็คือสายวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนี้คือจะเรียนรวมกันหมดเลยใช่ไหมแบบคณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวะคณะพวกการแพทย์นี้เรียนรวมกันหมดปะแบบว่าอันนี้ตัดเกรดรวมกันเลยปะ
อ๋อมันอาจจะแบ่งกัน ตามการจัดสรรของคณะนะแต่ว่า
อืมอืมอืม
ของวิชาถ้าเป็นของพี่เนี่ยก็คือจะต้องไปเรียนรวมกับคณะ อาจจะต้องไปเรียนรวมกับบางคณะบ้างอย่างเช่นแบบว่าถ้าเกิดเป็นฟิสิกส์เนี่ยของพี่อ่ะรุ่นพี่เนี่ยจะเรียนรวมกับคณะครุอันนี้ก็คือมันเป็นแบบตามรหัสแล้วก็ตามจัดสรรของคณะวิทย์อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดรุ่นน้องต่างจากรุ่นพี่เนี่ยก็คือเขาจะเป็นฟิสิกส์สำหรับการแพทย์เลย
อ๋อ อ๋อคือแยกกลุ่มไปเลย
แยกกลุ่มแต่ก็ยังอยู่ในสังกัดของคณะวิทย์แล้วเคมีอาจจะมีบ้างบางคลาสที่ต้องไปเรียนรวมกับ เรียนเราเรียนของเราเองแต่ต้องไปตัดเกรดรวมกับ
อ่ะทีนี้มาปีสองกับปีสามอะฮะเป็นปีที่หนักหนักหน่วงพอสมควรใช่ไหมปีสองปีสามขึ้นมา
ปีสองเนี่ยก็จะเข้าความเป็นวิชาภาคมากขึ้นวิชาภาคใต้ในภาคแบบสาขาของเรานะก็มีความเป็นกายภาพบำบัดมากขึ้น
อ่า
เดินเข้าหามาถึง ก็ที่ก็จะได้เรียนวิชาที่เล่าให้ฟังก็คือมีสรีรวิทยา อย่างให้น้องเรียนชีวะมาเนี่ยชีวะหมายถึงแบบว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตอะไรเงี้ยนะเป็นเซลล์ต่างๆแต่ตอนนี้เรามาดูแบบสรีรวิทยาก็คือแบบว่า กลไกของเขากลไกของอันนั้นคืออะไร ใช่ไหมแต่ว่าเราเรียกเซลล์คืออันนี้แต่ว่ากลไกของการทำงานของเซลล์นี้ทำยังไงคือเป็นอะไรที่มันลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกัน ก็อันนี้ก็เป็นสรีรวิทยาแล้วก็อาจจะมีวิชาเริ่มเข้าวิชาภาคเหมือนกันคือกายภาพบำบัดจะมีหลายสาขาเราก็หลักๆก็จะแยกเป็นสี่ field ที่ก็จะเรียนสี่ field ปีสองปีสามเนี่ยจะเรียนสี่ field นี้ภาคเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแหละสี่ field นี้ก็ประกอบด้วยกล้ามเนื้อ ระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเด็กแล้วก็เกี่ยวข้องกับ โรคประสาทโรคไม่ใช่โรคประสาทโรคทางระบบทางประสาททางการเกี่ยวข้องกับเส้นประสาทแล้วก็ อันสุดท้าย ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ chest ในที่นี้ก็หมายถึงกับ
เชส
ตรงอกก็สี่อันก็ประมาณนี้
สาขานี้คุณคิดว่าปีไหนหนักสุด
โอ้สำหรับพี่ก็ จริงๆมันหนักหนักขึ้นแบบ แต่ว่า รู้สึกว่าหนักที่สุดน่าจะเป็นสำหรับพี่คืออันแล้วแต่คนบางคนอาจจะเขาบอกว่าจะหนักหน่อยปีสามเพราะว่าปีสามอ่ะมันจะมีการฝึกงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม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 
อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงเนาะแต่ว่าสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือปีหนึ่ง ใช่เป็นช่วงปรับตัวด้วยกิจกรรมด้วยแล้วก็คือเป็นช่วงที่แบบน้องจะต้องเรียนแบบ basic วิทยาศาสตร์ทั้งหมดอะรวมกับสิ่งที่เป็นวิชาภาคด้วยอะมันเหมือนแบบ รวมกันนิดนึงมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบว่าการปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกันในชีวิตนะที่รู้สึกว่าพอผ่านปีหนึ่งได้ปุ๊บปีอื่นมันเข้าความเป็นภาควิชามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันทำเลยทำให้รู้สึกว่าเป้าหมายของเรามันชัดเจนมากขึ้นเข้าใกล้ในสิ่งที่ รักแล้วชอบมากขึ้น
แล้วปีสี่ล่ะครับปีสุดท้ายยังไงบ้าง
ปีสี่ ปีสามเนี่ยก็อย่างที่พี่แบบใบกล้วยเมื่อกี้คุยกับพี่ใบกล้วยเนาะก็คือจะมีความภาคเข้าภาควิชามากขึ้นนะก็มีเรียน4 ฟิวที่บอกไปแล้วก็จะมีการฝึกงานด้วยค่ะเพราะว่าในเทอมที่2เนี่ยเราก็จะได้เข้าไปฝึกงานในโรงพยาบาลนะคะก็เป็นการที่เราประยุกต์ความรู้จากที่เราเรียนทั้งหมดในปี1ปี2ปี3ก็เป็นการที่เราได้เจอคนไข้จริงๆเหมือนกันแล้วก็ปี4ก็เป็นการที่ฝึกงาน จะเรียกว่าทั้งแทบจะเกือบ 100% เลยก็ได้แต่ก็ควบคู่กับการทำวิจัยด้วย
อ๋อคือปีสี่นี่คือไปอยู่โรงพยาบาลเป็นหลักใช่ปะ ยังไง
ใช่ใช่ค่ะก็อาจจะมีเข้าคณะมาเพื่อเรียนในบางวิชาแล้วก็อาจจะเข้ามาเพื่อทำงานวิจัยก็ 80% คือการฝึกงาน ฝึกงานที่ฝึกงาน3เทอมเลยก็ปี3เทอม
อ่ะทีนี้พี่เวนเซ่ครับฝึกงานเยอะขนาดนี้อยากให้เล่าความประทับใจในการฝึกงานให้น้องฟัง
จริงๆคือขึ้นชื่อว่าวิชากายภาพบำบัดคือเป็นวิชาที่เราต้อง เป็นสาขาวิชาหนึ่งที่เราต้องปฏิบัติต่อมนุษย์ นะคือผู้การฝึกงานเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเหมือนกันคือการที่ทำให้เราได้เห็นคนไข้จริงๆแล้วก็สิ่งที่ประทับใจมากๆของการฝึกงานเนี่ยเพราะว่าจะเรียกว่าแทบจะทุกอย่างกันมันจะหล่อหลอมให้เราเป็นคนคนหนึ่งก็คือว่า คือการที่ได้เจอจากประสบการณ์จริงนี่แหละการได้เจอคนไข้จริงๆการได้ เรียนรู้จาก เรียนรู้จากสิ่งที่เราเรียนมาห้องเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาด้วยเหมือนกันนะก็อันนี้ก็ความประทับใจที่สุดก็ถ้าเกิดจะยกเป็นตัวอย่างเหตุการณ์นะคะก็จะคิดถึงเหตุการณ์แล้วตอนที่เราฝึกงานเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆกับเราเป็นเด็กคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นเด็กที่ว่าอ่ะเราไม่ใช่เป็นเราเป็นเด็กที่มาเรียนรู้ด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาด้วยมันจะมีความที่แบบบางทีมันก็จะมีความเหลื่อมๆตรงนี้อยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายท้ายที่สุดเราก็คือเราจะเติบโตเป็นนักกายภาพบำบัดนะที่รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้พี่ประทับใจมากเลยก็คือรู้สึกว่าบางคนเขาอาจจะมองว่าเราเป็นเหมือนนักศึกษาเป็นเด็กเนี่ยบางคนเขาคนไข้อาจจะมองแบบนั้นแต่บางก็มีคนไข้เหมือนกันที่เขาว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนค่อนข้างที่จะ เขาเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ เดินหน้าไปพร้อมกับเรานี่คือความเชื่อใจจากคนไข้ในฐานะที่เราเป็นทางเป็นนิสิตเนี่ยไม่เราไม่ได้เป็นนักกายภาพตรงๆเนี่ยเขาก็ยังแบบว่ามั่นใจเชื่อใจไปกับเราเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบรู้สึกประทับใจมากๆในการที่ทำคนไข้การได้รับความไว้วางใจที่อาจจะพูดงงนิดนึง จริงๆว่า
<laughs>
ภาพบรรยากาศทุกอย่างคือแบบมันเป็น feeling ที่แบบว่าเราสิ่งที่เราความรู้สึกที่เราได้รับจากคนไข้แล้วก็ความรู้สึกที่เราส่งไปกับคนไข้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราเข้าใจกัน
อืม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 
แล้วเราไปด้วยกันมันรู้สึกแบบว่ามันค่อนข้างที่จะ เหมือนประทับใจแล้วก็เป็นอะไรที่ยังคิดถึงตอนฝึกงานเนี่ยมันจะไม่เหมือนตอนทำงานแน่นอนแหละแต่รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่คนไข้เขาให้โอกาสเราเข้าไปเรียนรู้จากเขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินไปพร้อมกับเราเหมือนกันเป็นอะไรที่
ก่อนที่เราจะมาเรียนแล้วก็หลังจากที่เรามาเรียนแล้วก็เรียนจบแล้วเนี่ยมันมีความรู้หรือการรับรู้อะไรที่มันต่างจากความเป็นจริงไหมคุณเบน
พอเราได้มาเรียนรู้สึกว่ากายภาพบำบัดเป็นอะไรที่แบบกว้างมากถ้าเกิดเราพูดถึงกายภาพบำบัดแบบคนข้างนอกบางคนก็ไม่รู้ว่าคืออะไรบางคนอาจจะมีประโยคที่ถามกันมาว่าหมอนวดหรือเปล่าการนวดเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆอย่างหนึ่งในเรื่องของการรักษาแต่ความจริงเราทำอะไรที่มากกว่านั้นเยอะมากนะอย่างที่เราให้ฟังว่ามีตั้ง4 field เนี่ยนักกายภาพบำบัดมีบทบาทในเรื่องของเด็กยังไงมีบทบาทในเรื่องของผู้หัวใจและทรวงอกยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอเราเข้ามาเรียนจริงๆทำงานจริงๆเนี่ยกายภาพบำบัดที่ให้เยอะกว่านั้นมากที่รู้สึกว่าถ้าเกิดน้องจะเข้ามาเรียนรู้วิชาเนี่ยที่อยากจะให้น้องมาเห็นด้วยตาแล้วก็ได้ลองลงมือทำเหมือนกันก็คือเดี๋ยวนี้มันจะมีที่เคยเห็นว่ามีเด็กนักเรียนม.ปลายเขาทำเรื่องเข้ามาขอดูงานเหมือนกันนะว่าพวกพี่เรียนกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดน้องได้มาเห็นด้วยตาตัวเองอะไรเงี้ยน้องจะเข้าใจบทบาทของนักกายภาพบำบัดมากขึ้น
คือมันมีแนวทางการประกอบอาชีพอะไรบ้างที่แบบน่าสนใจหรือว่าน้องๆสามารถทำได้ถ้าจบจากสาขานี้หรือว่าคณะนี้ไปพี่เบนเซ่ครับ
จริงๆเราจบจาก สาขาวิชากายภาพบำบัดเนี่ยมัน หลักๆแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าเราจบมาเพื่อเป็นนักกายภาพบำบัดเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ความจริงก็อาจจะทำได้หลายอย่างมากเลยนักกายภาพบำบัดเนี่ยอาจจะทำได้ทั้งในโรงพยาบาลก็ได้ตามคลินิกก็ได้
อืม
นะหรืออาจจะทำเกี่ยวข้องกับศูนย์ความงามก็ได้ก็
อืม
จริงๆทำได้หลากหลายอย่างนะแต่ว่าจากความรู้ตาม หลักวิชาที่เราเรียนมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพนี่แหละนะก็เพื่อเป็นนักกายภาพบำบัด
เดี๋ยวให้อยากให้เล่าความประทับใจของคณะตัวเองก็คือให้ขายของ <laughs> บวกกับให้พูดคุยกับน้องๆถึงแบบ ให้กำลังใจน้องๆที่อยากเข้าคณะนี้หรือกำลังหาข้อมูลคณะนี้อยู่นะครับผม
โอเคค่ะก็เล่าถึงความประทับใจของคณะนะคะที่ จริงๆรู้สึกว่า ถ้าเกิดพูดถึงตัวคณะเนี่ยวิทยาศาสตร์สุขภาพพี่ก็มั่นใจว่าน้องๆที่ดูคลิปนี้หลายๆคนก็คงจะ ขอบคุณมากๆที่สนใจและก็พยายามที่เข้ามาเรียนรู้เนาะพี่ขอชื่นชมน้องตรงนี้แล้วก็จริงๆอยากให้น้องศึกษาข้อมูลเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่า หลายหลายอย่างที่เราสนใจอ่ะมันจะมีอะไรที่ดีเทลค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็หลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้เหมือนที่เราคิดหรือว่าจากที่เราพยายามที่จะไปเห็นได้ด้วยตาตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ เข้าไป ใกล้ชิดให้มากที่สุดนะจนมั่นใจว่าอยากที่จะ เรียนรู้หรือว่ารู้จักสิ่งนี้จริงๆที่รู้สึกว่าความประทับใจเนี่ยน้องจะเข้ามาหาแล้วก็มาเจอได้ด้วยตาของตัวเองสำหรับพี่ความประทับใจคือทุกอย่างที่หล่อหลอมพี่ไปเป็นวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณคณะนะคะขอบคุณจุฬาขอบคุณที่เพื่อนๆหลายๆคนขอบคุณที่รู้สึกว่าโชคดีมากในการที่เข้ามาเรียนคณะนี้ในจุฬานะเพราะว่าพี่ได้เจอเพื่อนที่ดีเยอะมากๆนะคะอย่างที่พี่ใบกล้วยเป็นต้น
<laughs>
คือทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เราเป็นเราแล้วก็คณะนี้ก็จะปลูกฝังให้เราเป็นคนรักษาที่ดีเหมือนกันพี่ก็มั่นใจว่าการที่เราได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแล้วเราควรจะต้องมีจิตที่เป็นเมตตานะที่รู้สึกว่าอาจจะพูดขนาดนี้ก็ได้หรือว่าจิตที่ปรารถนาดีกับคนอื่นนะที่ว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะปลูกฝังให้เราค่อนข้างที่จะเป็นนักกายภาพบำบัดที่ดีของสังคมแล้วก็เป็นคนที่ดีของสังคมเหมือนกันที่ถือว่าก็
อืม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 
ไม่ว่ายังไงก็ฝากถึงน้องๆที่ฟังคลิปนี้อยู่ละกันนะคะก็ไม่ว่าน้องจะเลือกเรียนที่ไหนคณะอะไรก็ขอให้เราได้ศึกษาข้อมูลอันนั้นสิ่งที่เราสนใจให้มากที่สุดนะก่อนที่เราจะเข้าไปเพราะว่าเราใช้เวลากับสิ่งนั้นอย่างน้อยก็4 ปีหรือบางคนอาจจะทั้งชีวิต นะก็อาจจะต้องศึกษากันเยอะๆแต่ว่าทุกอย่างสุดท้ายปลายทางเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทางอยู่แล้วเราเลือกชีวิตของเราได้มันไม่ได้แปลว่าเราจบกายภาพต้องทำกายภาพอย่างเดียวมันมีอะไรหลากหลายมากในชีวิตก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยเติบโตไปด้วยกันนะคะพี่ก็คงจะต้องเดินทางไปเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะสู้ๆถ้าเกิดมีที่ข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะอยากให้น้องศึกษาเยอะๆแล้วก็ อยากจะให้เราได้ อะไรที่มันดีที่สุดเนาะอยากจะให้ศึกษาข้อมูลเยอะๆแล้วก็มีผิดพลาดอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝาก
โอเค
ต่ออีกทีหนึ่งนะ
ใช่ก็คือเรามาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือจากประสบการณ์จริงของเราเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็น based on วิชาการ 100%เด้อน้องๆก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มด้วยแล้วกันนะครับ โอเค
ที่
ก็หวังว่าน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้เนาะจะได้รู้จักกับคณะสหเวชศาสตร์มากขึ้นเนาะแล้วก็พี่วิเศษอาจจะเน้นหนักไปที่สาขากายภาพบำบัดเนาะเพราะว่าพี่ก็จบมาสาขาโดยตรงเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายพี่เป็นเซ่ครับบ๊ายบาย
ไปเลยค่ะ